หนึ่งเรื่องห้ามทำไม่งั้นคุณอาจจะเคลมประกันไม่ได้ เวลาคุณทำประกันจะมีเอกสารให้คุณกรอกข้อมูลนะคะ หรือไม่ก็ตัวแทนจะโทรถามนะคะว่าข้อมูลส่วนตัวคุณเป็นอย่างไรบ้าง บางคนน้ำหนักเกินค่าดัชนีมวลกาย ซึ่งอาจจะทำประกันไม่ได้ หรือไม่ก็อาจจะทำได้แต่อาจจะเพิ่มเบี้ยคุณหรือว่าจะเป็นตัวแทนอาจจะเกิดข้อผิดพลาด สื่อสารกันไม่ตรงนะคะ ใส่น้ำหนักผิด น้ำหนักจริงอาจจะ เก้าสิบ โล แต่ใส่ไปจริงแค่ ห้าสิบ โล อย่าลืมว่าตอนที่คุณไปโรงพยาบาล สิ่งแรกที่พยาบาลให้คุณทำก็คือ วัดความดัน ชั่งน้ำหนักส่วนสูงใช่ไหมคะ แล้วจะบอกว่าประวัติของคุณอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าถึงเวลาที่คุณต้องเคลมประกัน ไม่ว่าจะเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเสียชีวิตขึ้นมานะคะ แล้วเกิดบริษัทเช็คที่โรงพยาบาล ข้อมูลไม่ตรงตามที่คุณกรอกเข้าไปตอนสมัครทำประกันตั้งแต่แรกนะคะ บริษัทมีสิทธิ์ยกเลิกนะคะ ทันที สุดท้ายกรมธรรม์ที่มีก็เคลมไม่ได้ ใครมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อยากรู้เรื่องประกันอย่าลืมนึกถึงก้อยศริญญานะคะ